แท้จริง วันนี้ชื่นใจมากค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้ร่วมกันนะคะใส่เสื้อสีแดงเพราะว่าคนที่จะใส่เสื้อสีแดงต้องขอบอกว่าท่านต้องมีหัวใจเกินร้อยจริงๆค่ะ ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ หลายคนเตรียมพร้อมสำหรับการที่จะไปออกศึกครั้งใหญ่ชุกชุมมาก นะคะพูดถึงเรื่องเหล่านี้แล้วคิดถึงนายกในดวงใจของเราท่านนายกทักษิณ นะคะ ก็ต้องขอบอกท่านทุกคนว่าวันนี้ว่า ซาบซึ้งใจจะจะบอกความในใจอย่างหนึ่งนะคะวันนั้นที่เจ๊มาเปิดตัว คนเสื้อแดงพระพุทธบาทครั้งแรกมีความสุขมาก นะคะมีความสุขมากมีความสุขสองครั้งในชีวิตนะคะตั้งแต่ร่วมขบวนการสู้ต่อสู้กับคนเสื้อแดงมาครั้งแรกก็คือการได้เปิดตัวเสื้อแดงที่จังหวัดสระบุรีได้พาคนเสื้อแดงเนี่ยแห่รอบเมืองสระบุรีไปถึงแก่งคอยวันนั้นมีความสุขมาก นะคะมีความสุขจริงๆเพราะว่าเราอยากจะทำอย่างนี้มาผมใส่เสื้อสีแดงแล้วมารวมตัวกันวันนั้นเขาบอกเกือบสี่ร้อยคนมีความสุขมากค่ะแล้วอยากจะเห็นความสุขอย่างนั้นเกิดขึ้นกับคนไทยทุกๆคนอยากจะให้ความจริงปรากฏเพราะว่าความจริงนั้นไม่ว่าเราจะพูดกี่ครั้งความจริงก็คือความจริงนะคะแล้วมันจะค่อยๆปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่น้องเสื้อแดงทุกคนไม่ว่าท่านจะมาจากที่ไหนไม่ว่าท่านจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายท่านคือกำลังใจนะคะของคนไทยของลูกหลานเราวันนี้เราไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองเราต่อสู้เพื่อประเทศชาติเราต่อสู้เพื่อลูกหลานของเราถ้าวันใดเนี่ยเรามีประชาธิปไตยที่แท้จริงและเราก็จะทราบว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้นกินได้เหมือนอย่างที่ท่านนายกทักษิณได้พูดกับพวกเราวันนั้นเราจะมีความสุขนะคะและวันนั้นเราจะหมดห่วงนะคะก็ต่อสู้กันไปเรื่อยๆตอนนี้เจ๊ก็สอนหลานไปแล้วหลานอายุห้าขวบ นะคะวันนั้นจะพาหลานไปไปเที่ยวทุ่งทานตะวันว่าวันนี้พ่อแม่เรามาทำอะไรปู่ย่าตายายเรามาทำอะไรนะคะขอให้ท่านทุกคนจงมีความสุขในการต่อสู้จงมีความมั่นคงในการต่อสู้นะคะแล้วเราจะไม่สูญเสียเสียเปล่าแน่นอนค่ะก็ขอให้นะคะคนเสื้อแดงทุกคนรักและก็สามัคคีกันจับมือกันไว้นะคะอะไรที่มันพอจะให้อภัยกันได้เรามองข้ามปัญหาเล็กๆไปก้าวสู่ปัญหาใหญ่ด้วยกันแล้วเราจะไปสู่ชัยชนะด้วยกันค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับนี่แหละครับ